นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโม สังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสาภโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธ ธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเช มิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิ สัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเช มิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธ ธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเช มิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส
พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ